สวัสดีแมวบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียจ้าสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ
ปลาเยอะนะเนี่ย
สไตล์บุ๋มบุ๋มพาชมทุ่งตอนเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เขามาใส่เบ็ดนะ ข้างคะนาเนี่ย มาใส่เบ็ดด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู ใส่เบ็ดนะทุกคน แต่ว่า นี่ กระปู ใส่เบ็ดกระปู เหยื่อกระปูนะ ไม่รู้ใครมาใส่ รถจอดอยู่นะ โอ้กระหอยเนาะ ข้าวงามแล้ว นี่ก็สะพานข้ามไป ตรงนู้นน้ำท่วม เดี๋ยวไปดูกระต๊อบน้อย ก่อน อันนี้เขาดักไซค่ะทุกคน คนเคยเห็นไหม เขาดักไซ บ้านบุ๋มนาดักไซ มีปลาน้อยกับกุ้งฝอยนะคะ นี่ค่ะ ตรงน้ำไหล ตรงทางน้ำไหลนะคะ นี่ก็คือ เขาเอาหญ้าคลุมไว้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไซไหม เนี่ยตูดตรงตูดไซก็จะมี กุ้งฝอยปลาน้อยเข้ามาปูปลากุ้งหอยปูปลามีหมดเลย ไปดูกระต๊อบน้อย อ๋อ นี่กระต๊อบน้อย โอ้ยมีกระถินด้วยอ่ะ กระถินเต็มเลย กระต๊อบน้อยกลางทุ่ง เดี๋ยวเราชมบรรยากาศเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันเด็ดหนวดกุ้งนะคะ เด็ดจะมอยแหลมๆของกุ้งออกนะคะ เดี๋ยวจะทำ กุ้งจ่อมให้กินนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ฟังเพลงบรรเลงพิณเพราะๆนะคะทุกคนนะคะ ไปกันค่ะ จะพาทุกคนมา เอาหัวกุ้งออกนะคะนี่ เอาจะมอย แหลมๆมันอะ <laughs> นี่นะคะผมจะทำกุ้งจ่อมใส่โหลไว้นะคะ ช่วงนี้กุ้งเยอะนะคะ กุ้งฝอยค่ะทุกคน ผมเอาหนวดออกผมจะทำกุ้งจ่อมค่ะ เอาตรงแหลมๆมันออก เนี่ย เวลากินอ่ะมันชอบทิ่มปาก ต้องเด็ดออกให้หมดเลย จะทำกุ้งจ่อมนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะน้ำไหล ไหลหลากก็เขาจะใส่เขาจะดักไซบ้างดัก ไอ้โง่บ้างนะก็จะได้เขาเรียกดักไอ้โง่นะคะก็คือ มุ้งสีฟ้า เอาไปใส่ตรงน้ำไหลนะคะ ผมเคยไปถ่ายให้ดูนะตรงประตูน้ำอะค่ะน้ำไหลแรงๆนี่ กุ้งจ่อมอันนี้เอามาทำกุ้งแห้งก็ได้นะคะ กุ้งแห้งก็วิธีทำง่ายมากเลยค่ะทุกคน เราจะทำกุ้งแห้งเราก็ เอากระทะตั้งไฟนะคะให้กระทะมันร้อนแล้วก็ใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไป คั่วเกลือให้สุกแล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ ล้างกุ้งแห้งให้สะอาด แล้วก็เอาลงกระทะแล้วก็คั่วจนมันแห้งนะคะ จนมันแห้งกรอบเลยค่ะแล้วก็เก็บไว้กินได้นานเลยค่ะ เอาไว้โรยส้มตำก็ได้นะคะผมทำไว้กระปุกหนึ่ง เมื่อเช้านี้นะคะเดี๋ยวอาจจะเอาให้ดู นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือกุ้งแห้งที่บุ๋มคั่วเองนะคะ ก็รวน ไฟถ่านไฟอ่อนๆนะคะ รวนให้กรอบเลยค่ะ สีน่ากินนะคะเป็นธรรมชาตินะคะ กุ้งก็คือเนี่ยแหละค่ะ กุ้งฝอยตัวนี้แหละค่ะบุ๋มเอามาคั่ว จนเป็นกุ้งแห้งนะคะ เอามาตำน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็โรยข้าวกินนะคะ ใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะ รับรองนะคะ confirm สไตล์บุ๋มบุ๋ม confirm เลยนะคะ นี่อันนี้จะทำกุ้งจ่อม กุ้งจ่อมที่บุ๋ม เอาหัวมันออกนะคะ ตัวนี้บุ๋มทำเองนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคน ให้ท่วม ตัวกุ้งนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาไว้สัก3วันนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ก็พอวันที่5ก็กินได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งจ่อมนะคะ ใส่โหลไว้นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะทำเพิ่มอีกนะคะ ซื้อเมื่อเช้านี้นะคะ กุ้งฝอยทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ทำกุ้งแห้ง ทำกุ้งจ่อม แล้วก็ทำ เอาไป แบบ หมกใบตองก็อร่อยนะคะ ใส่เกลือปรุงรสตามชอบเลยค่ะ สไตล์บุ๋มบุ๋ม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการ support นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนะคะ นะคะ ก็เอาหัวกุ้ง เอาจมอยกุ้งออกไปแล้วนะคะ นี่ก็ หัวมันแยกออกมานะคะ นี่ก็ผมก็จะทำไว้แกงนะคะ ไว้แกงใส่บวบค่ะทุกคน อันนี้ไว้ ทำกุ้งจ่อมนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเกลือนะคะ ล้างน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่น้ำปลานะคะ หรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะทุกคน กุ้งเต้น กุ้งเต้น กุ้งสดๆ ข้าวบานๆนะคะ กุ้งฝอยคั่วเกลือเด้อ ใส่ใบเตย ใส่มะกรูดนะคะ คั่วเกลืออย่างเดียวนะคะ คั่วให้แห้งแบบกุ้งแห้งเลยนะคะ เอาไว้โรยข้าวกิน กับน้ำพริกแจ่วบองอะไรเงี้ยนะคะ อร่อยเด้อ มีปลาเล็กปลาน้อยด้วยนะคะ อาหารบ้านๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่ ดักนะคะ ดักได้นะคะ หน้าหลาก หน้าน้ำหลากนะคะ กุ้งฝอยก็จะเยอะนะคะ มีปลาเข้ามาด้วยนะคะ อาหารบ้านๆนะคะทุกคน อันนี้ตรองรองนะคะ ดักรองบานเด้อจ้ะ ภาษาเขมรวรคำวันนี้นะคะ ตรองรองก็คือการ เนี่ยนะคะ ดักกุ้ง ดักมีมุ้งเขียวนะคะ ใส่ตรงที่น้ำไหลนะคะ กุ้งมันก็จะเข้าไป ในการ หากินแบบบ้านๆนะคะ ดักรอง ดักรองรองนะคะ ก็จะมีปลาด้วยนะคะ มีกุ้งฝอย มีปลาตัวเล็ก ปลาเล็ก ปลาน้อยนะคะ ปลาซิว ปลากระดีนะคะ ปลาขะแยงนะคะ มีปลาเล็กปลาน้อยค่ะทุกคน ก็ เป็นอาหารบ้านๆนะคะ หากินแบบบ้านๆค่ะ มืดจัง วิธีทำกุ้งแห้งง่ายๆนะคะ กุ้งฝอยนะคะ เอามาคั่วเกลือนะคะ คั่วให้แห้งเลยนะคะทุกคน แล้วก็ แห้งจน เก็บใส่กระปุกไว้ได้นานนะคะ ต้องใส่เกลือให้เค็มนิดนึงนะคะ เวลาเราจะกินเราก็ไปล้าง น้ำร้อนนะคะ ล้างน้ำเกลือออก แช่น้ำเกลือนะคะ แช่ล้างด้วยน้ำร้อน แช่ในน้ำร้อนไว้ให้น้ำเกลือออก ก็จะได้กุ้งแห้งกินนะคะทุกคน ลดความเค็มของเกลือนะคะ ตอนเราทำนะคะ มันจะ ต้องใส่เกลือเยอะนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เก็บได้นานนะคะ ถนอมอาหารนะคะ เป็นวิธีการถนอมอาหารนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งฝอยบ้านเรานี่แหละค่ะ กุ้งที่ดัก ไอ้โง่นะคะ ดักไซนะคะ บุ๋มซื้อมานะคะ ก็ทำได้2อย่างนะคะ ทำกุ้งแห้งแล้วก็ทำกุ้งจ่อมเอาไว้กินนะคะ เป็นวิธีการถนอมอาหารนะคะ อาหารบ้านๆนะคะ ทำง่ายค่ะเพื่อนๆแนะนำนะคะ ทำไว้กินเองนะคะ สะอาดด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเจริญเจริญกรุบกรุบเคลียนะคะ เจลอสุขสบาย สวัสดีจ้า